สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็มาส่งน้องนะคะมาทำงานอยู่ที่จังหวัด เพชรบูรณ์นะคะ ตอนนี้เราก็มีโอกาสแวะขึ้นมานะคะ อยู่ที่วัดผาซ่อนแก้วนะคะ ทุกคนนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ข้างบนแล้วนะคะ นี่ อยู่ข้างบนแล้วค่ะทุกคนแต่ว่ามันจะมืดๆหน่อย น้องมีนาสวัสดีค่ะ สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
แหมวันนี้พาน้องมีนามาเที่ยวด้วยนะคะ เพิ่งถึงทุกคนตั้งแต่เช้าเพิ่งถึงนะคะ ก็มาที่วัดผาซ่อนแก้วเป็นที่แรกนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศนะคะ ทุกคนตอนนี้คนเยอะมากขนาดตอนนี้กี่โมงแล้วนะเจ๊ใหม่ ตอนนี้ก็โอ้ย้อนแสงค่ะ
4 โมง
4:30ดูคนนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นครั้งแรกที่เรามา เป็นครั้งแรกที่เรามานะคะ เป็นครั้งแรกที่เรามา เจ๊ใหม่เป็นยังไง
ก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
ขับรถขึ้นเขา
โอ้ไม่เคยยังไม่เคยมานะครับแถวนี้ยังไม่เคยมาครับ
ยังไม่เคยมานี่เป็นครั้งแรกที่เราได้มีโอกาสได้มาจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็คาดว่าเราจะไปจังหวัดพิษณุโลกด้วยไหม
ใช่นะครับ พิษณุโลกต่อนะครับ
เราจะไปบ้านแม่เจนเนี่ยเราจะไปบ้านแม่เจน นี่มาส่งน้องชายนะคะ มาส่งน้องชายแล้วก็แวะมาเขาเรียกว่าอะไรพักผ่อนด้วย
ครับแล้วก็จะไปต่ออีกนะครับ
พักผ่อนด้วย
ค่ำ
เดี๋ยวเราไปต่อเนาะนะคะ ก็ถ่ายบรรยากาศ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ให้ทุกคนมา ได้รับชมเนาะนะคะ นี่ วิวสวยมากทุกคนจะบอกว่าวิวสวยมากแต่ว่า มัน
สูงมาก
มันสูงจริง
สูง
มันสูงจริงดูให้เจ๊ใหม่พาเดินไป มันสูงแล้วหนูเป็นคนที่กลัวความสูง เจ๊ใหม่กลัวไหม ไม่กลัวเหรอ โอ้โห ดูทุกคนดูวิวนะ คือบางคนเขาอาจจะเคยมาแล้วเนาะแต่ว่าเราอะเพิ่งมาเป็นครั้งแรก น้องมีนากลัวไหมลูก ไม่กลัว โอ้โหมีหนูคนเดียวที่กลัว นะ ดูวิวสิคะทุกคนแล้วจะให้ดูฝั่งทางนู้นความจริงมันถ่ายไม่ได้ เราอยู่ฝั่งนี้เนาะ คือมันเป็นอะไรนะเจ๊ใหม่เป็นรีสอร์ทเหรอ
เป็นรีสอร์ท
เป็นรีสอร์ทเป็นอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายแล้วมัน สวยมากอะ
อยู่ด้านหลัง
สวยมากแต่เราไม่ได้พักที่นี่นะคะ เพราะว่าเราคิดว่า น่าจะแพงน่าดูเลย <laughs> ไม่ใช่หรอกเราก็จะไปอีกหลาย
ไปต่อครับไป
ๆที่นะคะ แต่ก็คงไม่ได้หลายที่มากหรอกนะคะ
ครับ ก็จะไปใกล้ๆ ไปพักคืนนี้ก็จะไปพักใกล้ๆที่น้องจะไปพัก
ลมแรงค่ะ
ที่น้องจะไปอยู่นะครับ
เดี๋ยวเราก็จะไปพักอยู่ที่จังหวัดพิจิตรนะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศอีกรอบ ทุกคนสวยมากเป็นครั้งแรกก็จะตื่นเต้นหน่อยนะคะ สวยจริงๆไปะทุกคนไปเดินเที่ยวต่อนะคะ ลาไปกับความน่ารักของเจ๊ใหม่แล้วก็น้องมีนา ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย